สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนทุกคน <laughs> มื้อนี้เราสิไปสีข้าวหลังจากขุดนานพักแล้วเลย
เออเมื่อย
เดี๋ยวเขาไปสีอ้าวเดี๋ยวเขาไปสีพี่น้องไปพี่น้องไปกันเรากำลังสิไปสีเขาพี่น้องเอ้ยเอาข้าวอันหกเจ็ดสอบไปสีไปก็พอเจอพี่น้องสีเขาไว้กินเขาสะอาดเขามาเบิดเขามาเบิดก็เลยสิไปสีเขาทางกับบดีๆปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแล่นรถก็เฮิงเติบพู้นแหละเพื่อสิฮอดอ้อๆอันนี้ก็เหล้าเขาเขาจะมีแต่เหล้าใหญ่ๆอันนี้นะเมื่อวานนี้ก็ไปลงคลิปพี่น้องเอ้ยว่ากุ้ยทางบางคนบอกว่าคือบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเออบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยเงินกะคันว่าได้เฮ็ดทางแล้วก็เก็บคู่บ้านคู่หลังคาเรือน โอ้ย สังเกตหนทางพี่น้อง เป็นหลุมเป็นบ่อ ปีนี้ฝนดี ฝนดีหลายเลย เป็นเลยทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อหลาย ไผเนี่ยเขาเจ้ามีหัวเนาะอันนี้นะ เขาเจ้ามีหัวเฮ็ดนาแอนอ้อมนาแหละ ปล่อยงัวไปโลด รถก็เต้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางไปไสมาไสก็ลำบาก ใครแน่แต่รถจักรพี่น้อง ขับไปสบาย กับรถใหญ่ รถอีแตนเฮาน่ะเพื่อสิฮอด ผู้ใดเจ็บท้องลูกมานั่งในนี่ลูกออกพอดี <laughs> ลูกออกพอดีเลยซ้ำนี่ ทางออกน้องเคียนพี่น้อง ออกน้องเคียง ไปสีขาวอยู่บ้านน้องเคียน โอ้ย ใครบ่เคยขี่เนี่ยโอ้ยเจ็บหลังปวดเอวนะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดพี่น้อง เฮ็ดบดก็บ่ออกเนาะแถวขอนเนาะ มื้อนี้แดด แจ่มขนาด แดด สีลมๆอ้าวกลับมา กลับมา เพื่อสิฮอดน้องเขียน ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเอ้ย พระเจ้ากะ แล้วไร่แล้วนาแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลย บางคนก็เข้าบ้าน บางคนก็ทันได้เข้า เขาเจ้าปลูก ผักปลูกหญ้าเขาเจ้า ไผอะ ชาวแล่นบ่ ไผ ชาวแล่น
ไม่ ไม่ไปยังฮะ
หลานสาวน้องสาว ไปสิเมื่อบ้านนาวาบ่จ๊ะ เมื่อบ้านนาวาบ่จ๊ะ
เออ คนได้ไปเมื่อวานนี่เว้ากันแล้วแหละ
ไปสิฮอดพี่น้องเอ้ย มันเป็นของง่าย เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทงไร่ทงนาเขาเจ้าที่ว่าอันเกี่ยวเขาแล้วแหละ แต่เขา เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เข้าบ้าน เขาเจ้าคือปลานอกเฟืองต้นกล่องเนาะ เขาเจ้าบ่เอาไปให้งัว บางคนก็บ่ทันได้เข้าบ้านเข้าช่อง ทางกะ นี่ยังว่าไปได้แน่ถ้ายามฝนนี่โอ้ยทรมานพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน ยามฝนก็ได้ แม้แต่ย่างก็ยัง พลาดแล้ว ช่วงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ ดกจกเจก ใกล้สิฮอดโรงสีแล้วแหละพี่น้อง ไปปากช่องบ่จัก บางคนก็บ่ทันได้เข้าแล้วเขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้าในนี่นะ ปลูกผักปลูก หมากพริกผักพาย เขาเจ้าก็ทันได้เข้า ฮอดเลย อืม คนรอคิวไปแถบเลยพี่น้องเอ้ย หาก็ฮอด ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลขอจบเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยร่ำรวยสบายดี